สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ โอ้วันนี้น้องฟูจิค่ะ ขี่พ่อเสกนะคะ
เลยอยู่เลยแจ้งครับ นี่ไป
ขี่พ่อเสกแทนคุณตานะคะ คุณปู่เหมาค่ะ วันนี้จะไปไหนคะควานเลน
ก็จะไปงานบุญอีกครับผม ไปโรงเรียนช้างโครงแล้ววันนี้ครับผม
โอ้ จะไปโรงเรียนอนุบาลช้างโขลงนะคะ แล้วทำไมวันนี้ฟูจิได้ขี่พ่อเสกล่ะครับ
ครับ ตาขับรถล้มครับ
โอ
ตาขี่รถล้ม้เมื่อวานครับผมไปอะไรใส่ไปตกตกอะไรที่ ตกปลา ตกปลาตกเบ็ดกับหมูเบนเมื่อวานเจอมอเตอร์ไซค์ล้มครับ
อ๋อค่ะ <laughs> คุณคุณปู่ก็สายตาไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้จะไปสามหนุ่มค่ะสามหนุ่ม อืม พ่อพลายหนุ่มเสกพ่อใหญ่ทองเงินแล้วก็ พี่ศรีดอสิริมงคลนะคะคุณปู่ก็จะเป็นโชเฟอร์ค่ะ
เป็นคนละครับ
เป็นคนละขับค่ะวันนี้แล้วก็จะไปกับคุณปู่นะคะ วันนี้พ่อใหญ่เดินนำหน้าค่ะ มีพี่ฟูจิค่ะขี่พ่อเสกค่ะตามไปติดๆค่ะกับพี่พลายมงคล พอใกล้จะถึงโรงเรียนอนุบาลช้างโขลงแล้วนะคะ ไปด้วยทุกครั้งเลยค่ะน้องหมานะคะ โรงเรียนของพี่จิยังไม่เปิดนะคะโรงเรียนของพี่จิ
เราเปิดตอนโรงเรียนอื่นปิด
โอ้ <laughs> เราเปิด โรงเรียนพี่ฟิล์มก็ปิดแล้วค่ะคุณปู่ ไปได้หนึ่งวันสองวันก็ปิดอีกแล้วค่ะ
ปิดแล้วเห็นเห็นว่ามีโควิด เห็นว่ามีโควิดมาอีกแล้ว
อันนี้คุณปู่ก็ยังปวดขาอยู่นะคะก็ให้พี่จิขี่พ่อเสกค่ะ
เมื่อวานพาหมูแบนตีลังกา
<laughs> เป็นยังไงคะคุณปู่
ไปตกปลากลับมาแล้วมันไอ มันเป็นมันล่องมันเป็นล่อง แล้วมันมองไม่เห็นเลยปีนล่อง
โอ้ปีนล่องเลย <laughs> ตีลังกาเลย
หงายท้องเลย หงายท้องหมูแบนกระโดดอยู่ข้างบนมาดึงแขนขึ้นคุณปู่ครับเป็นไงบ้างครับคุณปู่คุณปู่เจ็บมากไหมครับก็ว่า
อ๋อ อ๋อหมูแบรนด์
หมูแบน
กระโดดออกไป
ไม่หมูแบนเขาเขาเป็นคนซ้อน
อ๋อค่ะ
รถมันเลยมาทับพอดีเลย
อ๋อหมูแบรนด์ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
หมูแบนไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเขาอยู่บนไง
อ๋อค่ะ ค่ะแต่คุณปู่ก็เจ็บขานะคะ
ปวดขาข้างหนึ่งครับด้านซ้าย
ปวดขาค่ะก็วันนี้ก็เลยขี่พ่อเสกไม่ได้ค่ะก็จะได้พี่จิค่ะ
ให้ฟูจิเขาเป็นผู้จัดการวันนี้
พ่อเสกค่ะ พี่จิเก่งมากค่ะขี่ช้างได้ทุกเชือกนะคะ อืม พ่อเสกก็เดินสง่างามมากค่ะ ส่วนพ่อใหญ่ของเราค่ะ ก็จะตุตะหน่อยนะคะ
อย่างนี้
แต่พ่อใหญ่เดินเร็วนะคะ
จะได้กินของอร่อยครับผม
ได้ได้กลิ่นได้กลิ่นอ้อยแล้วครับได้กลิ่นกล้วยกลิ่นอ้อยแล้วต้องรีบเดิน
เออ รู้ว่าจะมาโรงเรียนนี่โอ้รีบเดินเลยค่ะหนุ่มๆค่ะ จ้ำมาเลยค่ะ
ของหวานรอแล้ว
อ่าจะได้ไปโรงเรียนอนุบาลแล้วค่ะรีบเลย ดูพ่อใหญ่ท้องก็กลางมาเลยค่ะ โอ้ไม่ได้เดิน สี่ขาแล้วพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้ว
ใกล้จะถึงเดือนที่เขาจะ
ใช่ค่ะ
กันน้ำมันแล้ว
พ่อใหญ่ก็ใกล้จะถึงเดือนที่จะผลิตบ่อน้ำมันแล้วค่ะ ถึงจะอายุเยอะแต่ก็เดินเร็วมากค่ะพ่อใหญ่ ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะโรงเรียนค่ะแต่ก่อนจะเข้าโรงเรียนก็ไปอาบน้ำก่อนค่ะ
ครับไปอาบน้ำก่อนครับ
ถ่ายได้เลยครับ
หนุ่มๆจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ถ่ายครับถ่ายครับ ถ่ายให้เขาหน่อยเออ
ตรงนี้แหละเนอะอยู่ตรงนี้แหละ
มายืนถ่ายนี่ได้เลยครับ
กลัว
ถ่ายใกล้ๆได้ค่ะถ่ายใกล้ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับใจดีครับ ใจดีครับ
ถ่าย ถ่ายใกล้ๆได้ค่ะ
ยืนถ่ายตรงนี้ครับ
มี เอฟ ซี ค่ะมาเที่ยวค่ะ
ยืนนี่เลยครับ
ก็อยากจะถ่ายรูปกับหนุ่มๆนะคะ
มายืนกลางเนี่ยครับ
ถ่ายใกล้ได้ค่ะ
ไม่กลัวหรอกครับมาเดี๋ยวมายืนก่อนเดี๋ยวผมจะเอ็มหนีออกไปเวลาจะถ่ายเอามายืนนี่เลยครับ
หัวหน้าสวยสวยสวย
เดี๋ยวผมจะบังอยู่ตรงนี้เอ้า
เอาดู ดูชูนะหัวชูยกชู ดูชู ดู
มาเจอหนุ่มๆพอดีเลยค่ะ
ออกได้ยัง
ทำไมนี่ทำไม ปูทองใบก็มา
เหรอเดี๋ยวทองใบก็มาเหรอนั่นเหรอ
นะครับปูทองใบมาลง
ใช่ครับ
โอ้นู่นค่ะ
น้ำ ไม่กล้าลง
วันนี้ได้แต่เจอช้างงาสุดหล่อเลยค่ะ เอฟ ซี นู่นค่ะคุณปู่ทองใบเดินมาแล้วค่ะ
นี่ไอ้ปลาวันจะช่วยเถอะ
โอนโอนโอนสตางค์
นู่นค่ะคุณปู่ วันนี้ปู่ก็มาโรงเรียนเหมือนกันนะคะ คุณตาลุนขี่มาเองเลยค่ะเข้าโรงเรียนก่อน บ้านยี่สิบหลังแล้วค่ะ อ่ะ โอ้ค่ะพ่อใหญ่ได้รางวัลด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับใจดี
<laughs>
ครับสวัสดีครับ ก่อน
อืม ใหญ่ได้ค่าขนมด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ไปที่นี่ใช่ไหมไปที่นี่ เขาขอบคุณครับผมขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณครับก่อน เอาเลยครับเลย เอาเร็วของเส้นเลยเส้น
อืมขอบคุณนะคะที่ให้ค่าขนมพ่อใหญ่เอ้าพ่อใหญ่หล่นแล้วค่ะ
เก็บ
เอ้า
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างพ่อใหญ่อยู่ข้างล่างค่ะ
เก็บเก็บ
อ้าวเห็นไหมน้อยเห็นไหมน้อย
เก็บ
โอ้ยแย่งก่อนแย่งก่อนแย่งก่อน
เก็บ เฮ้ยเหี้ย
อ่าแย่งก่อนพี่มงคลแย่งแล้วเอาเอาเอาผมอีกเอาเอาใครจะได้เนาะนี่โอ้ยดูค่ะพ่อใหญ่ของเราโอ้ยตายแล้วพี่มงคลเอาไปแล้ว <laughs> โอ้พ่อใหญ่ก็ได้ใหม่นะคะท่านก็ใจดีค่ะให้ทั้งสองเชือกค่ะ
ทองเงินครับ ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ ผม ครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม ผ่านเล่นน้ำก่อนยังโอ้ย
อ๋อโอ้ยค่ะคุณปู่งานเข้าแล้วค่ะสตาร์ทรถควานเล่นไม่ติดเอาไว้นั้นก็ได้ค่ะคุณปู่ รถพิเศษนะคะโอ้มาได้อยู่นะคะ รถนี้จะขี่ได้ควานเลนกับพี่โอมนะคะ มาอาบแต่ พ่อใหญ่ค่ะพ่อใหญ่ทองเงินกับ พี่ศรีดอสิริมงคลค่ะ
โอ้เสียเล่นน้ำแล้ว โอ้เสียเล่นน้ำแล้ว
เพราะว่าพี่จิก็ไม่มั่นใจที่จะพาพ่อเสกลงน้ำนะคะ อ้าวหนูน้องหมาของเราค่ะ ลงไปแช่ด้วยเลย อะไรพี่ปาล์ม <laughs> โอ้พี่มงคลจะพาพี่ปาล์มเล่นน้ำด้วยแล้วนั่น
เดี๋ยวมุดน้ำเลย น้ำแล้ว
เดินมาไกลๆก็อาบน้ำก่อนค่ะก่อนจะเข้าโรงเรียน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้มามาพี่ปาล์มนุ่นเชือกเขายาวนะนั่น เนี่ยเขาผูกไว้ใกล้น้ำค่ะจะได้เล่นน้ำด้วยเวลาร้อน ผู้สาวค่ะผู้สาว
ไป เออแบบครูเบา เอาครู
เออเป่าน้ำให้ผู้สาวบ่ผู้ใหญ่ นู่นค่ะสาวทางนู้นค่ะผู้ใหญ่
ไปแล้วครับได้เวลาไป กินผลไม้ออนไลน์ครับ ช่วยงานบุญนะครับผมบ้าน น้องดาวแล้วนะครับผม
อันนี้ก็บ้าน ของหนูดาวค่ะ
ครับโรงเรียนช้างโขงนะครับผม
ก็จะทำบุญนะคะทำบุญไปที่บ้านของหนูดาวเองใช่ไหมคะควาเลน
แค่อยู่มั้งครับผมก็ไม่แน่ใจครับผม
ใช่อยู่มั้งเพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะ
โอ้นี่ช้างเยอะมากเลยครับวันนี้
มาถึงแล้วค่ะโรงเรียนอนุบาลช้างโขลงนะคะ โอ้เด็กๆทักทายค่ะทักทาย ปู่ทองใบก็อยู่ อยู่ในโรงแล้วค่ะ
ลงพุ่นให้ตัวโตใหญ่เลยลงพุ่น
ฮะ
ให้มึงตัวใหญ่เลยทั้งพุ่น
โอ้ วันนี้ ผู้ใหญ่ยึด ยึดโรงเรียนเลยอ่าโอ้เด็กๆจะมาอยู่ฝั่งนี้
ครับ
อ่าก็จะแยกค่ะ แยกให้เด็กๆมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ครับให้ ถอยมา
อืม โอ้ปาม พี่มงคลได้อ้อยหอบใหญ่มาเลย เอาเอา โอ้โอ้ โอ้ย ค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมาทำบุญค่ะร่วมทำบุญที่บ้านของน้องดาวนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ